สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับชมพู่อีกแล้วนะคะในชมช็อปชิลวันนี้ชมพู่พาเพื่อนๆมาเที่ยวประตูแดนใต้นะคะ นั่นก็คือจังหวัดชุมพรนั่นเอง เป็นครั้งแรกของชมพู่เลยนะคะ ที่ได้มาชุมพรนะคะ อย่างที่บอกไปแหละอยู่ต้นของภาคใต้นะคะ เป็นจังหวัดแรกของภาคใต้เลยมั้งเนาะก็วันนี้นะคะเราเดินทางมาแต่เช้าเลยนะคะ เรามีเวลาแค่1 วัน 1 คืนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราจะไปดำน้ำกันที่เกาะล้านเป็ดเกาะล้านไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันค่ะว่าเราจะไปดำน้ำทันไหมแล้วเราจะเห็นปลาฉลามใช่ไหมที่มันเป็นจุดๆอะปลาอะไรสักอย่าง ฉลามวาฬนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่า วันนี้เราจะมีดวงได้เห็นปลาฉลามวาฬไหมนะคะ ที่นี่สนามบินก็ค่อนข้างที่จะไกลจากในเมืองนะคะ แล้วก็ไกลจากที่ที่เราจะไปขึ้นเรือนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำเวลาทุกอย่างนิดนึง เดี๋ยวตามมาดูนะคะเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยค่ะ
80,000 impressions later.
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ขึ้นเรือแล้วนะคะ บ้านเกาะเตียบนะคะ ถ้าใครจะไปกินปูเนาะที่กลางทะเลตรงนู้นนะคะ ก็ต้องมาขึ้นเรือที่นี่นะคะ หรือว่าใครที่จะไปดำน้ำที่เกาะล้านเป็ดล้านไก่ก็ต้องมาขึ้นเรือที่นี่เหมือนกันนะคะแต่ว่าวันนี้มันมีพายุเข้านะเพื่อนๆ
Okay.
ก็อาจจะไม่ได้ดำน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันว่าเราจะได้ไปถึงไหนนะคะ แต่ว่าได้ไปกินปูกลางทะเลที่เป็นที่นั่งแบบห้อยขาเนี่ยได้ไปแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราตามมาเลยค่ะ
เอง
ตอนนี้เราอยู่กับพี่จอยแล้วนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
นี่คนนี้แหละที่จะพาเราทัวร์ในวันนี้นะคะนี่
ค่ะ รายการทีวีช่องสามเปรี้ยวปากก็มาถ่ายทำที่นี่แหละ
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนหนูก็ดูคลิปของพี่จอย
อ๋อเหรอ
ดูเปรี้ยวปากนั่นแหละแล้วหนูก็
ที่ใจ
มากับพี่จอยนี่แหละ
รายการช่องสามช่องเจ็ดเขาจะตั้งให้เป็น top list อันดับหนึ่งที่เป็นชาวประมงที่พาลูกค้าออกไปดำน้ำแล้วเจอฉลามวาฬบ่อยที่สุดในรอบ6 ปีที่เปิดการท่องเที่ยวมา
1 hour later.
หลังจากที่เรานั่งเรือฝ่ามรสุมมานะคะดูสภาพค่ะเพื่อนเปียกหมดเลย เราก็ถึงที่เกาะล้านไก่เนาะ มันจะมีเกาะล้านเป็ดกับเกาะล้านไก่แต่ว่าวันนี้มันมีมรสุมก็เลยดำได้แค่เกาะเดียวนะคะ ก็คือเกาะล้านไก่ค่ะนี่ อันนี้คือเกาะล้านไก่อ้าวมรกตเหรอคะ
เขาเรียกอ่าวมรกต
<laughs> มาจนได้ที่จริงมาไม่ได้นะคะ
เมื่อวานฉลามวาฬขึ้นตรงนี้แต่ว่าวันนี้ไม่รู้น้ำไปไหน
โอ้ยเดี๋ยวเราจะดำน้ำอันนี้คืออ่าวล้านเป็ดเอ้ยไก่เกาะล้านไก่เกาะล้านไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะดำน้ำกันตรงนี้เลยเย้ หลังจากเราดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ธนาคารปูแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นธนาคารปูบ้านเกาะเตียบนะคะ ที่นี่เดี๋ยวเราจะทานอาหารกลางวันกันนะคะ ทัวร์มีทั้งพาไปดำน้ำแล้วก็มีอาหารกลางวันกินปูสดๆด้วย ตรงนี้ข้างหลังก็เป็นเกาะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปถ่ายรูปเกาะยอนะคะ
Okay.
นี่ วันนี้เป็นแบบ private trip สุดๆนะคะ เพราะว่ามีแค่ 5 คนเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะถ่ายรูปอาหารให้ดูนะคะ ที่นี่ที่นั่งอะไรก็สวยงามมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นโครงการพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ นี่ ใครมาเที่ยวชุมพรก็ต้องมากินปูที่นี่นะคะ ที่ธนาคารปูค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะทานอาหารกลางวันกันแล้ว มากับพี่จอยนะคะ อาหารกลางวันอลังการมากเลยนี่น่ากินทุกเมนูเลยนะคะเพื่อนๆนี่ใครมาเที่ยวชุมพรต้อง แวะมาหาพี่จอยนะคะ คนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ จากลูกสาวชาวประมงเกิดหน้าทะเลเลย
โอ้โหพี่จอยดูแลดีสุดๆเลย
เราจะมาสอนแกะปูม้าอย่างถูกวิธีเพราะเรามาที่ธนาคารปูกินปู ห้อยขาของโครงการพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่นี่คือธนาคารปูนะคะ เป็นสถาบันวิจัยสัตว์น้ำของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงทำเอาไว้เพื่อที่จะให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้มีปูกินตลอดปี ทั้งปีเลยนะ เราจะไม่มีการขาด
สุดยอด
หมึกก็เป็นหมึกสดจากชาวประมงจริงๆคั่วปรุงรสสูตรน้ำดำซึ่งจะอร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์มาก
อันนี้เป็นหมึกสด
เพราะขี้หมึกเนี่ยถ้าเรากินเอาขี้ออกเนี่ยจะไม่มีประโยชน์เลย แต่ขี้หมึกเนี่ยมันจะมีสารบางอย่างที่แบบรักษาโรคมะเร็งด้วย
โอ
ป้องกัน้โรคมะเร็ง
สุดยอด
ปูม้าสดๆจากชาวประมงส้มตำปูม้าสดเราไม่มีการดองของทุกอย่างนะคะ
อันนี้ส้มตำปูม้าแซ่บๆ
แล้วก็กุ้งเนี่ยเป็นกุ้งขาวคั่วปรุงรสสูตรโบราณเหมือนกันแล้วก็ข้าวผัดปู
ปูนึ่ง ค่ะ ข้าวผัดปู
อร่อยมาก
แล้วก็แตงโม
แตงโมพันธุ์บางเบิดเลยนะที่เนี่ย
นี่ หวาน
หวานธรรมชาติแล้วเป็นของสดน้ำจิ้มเนี่ยเราใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นพริกขี้หนูสวนที่คุณแม่ของพี่จอยปลูกเองเลยมะนาวก็เป็นสวนธรรมชาติหมด
อืม รับรองรสชาติแซ่บแน่นอนค่ะนี
มาดู
่
ลุยเลยแล้วก็พี่จอยจะสอนการเลือกเพศปูและแกะปูม้าอย่างถูกวิธีนะคะ
ลุยเลย ได้เลยค่ะ
ปูเนี่ยมันมี3เพศ
สามเพศ
อันนี้คือเพศผู้เพศผู้เนี่ยกระดองเพศของมันจะแหลมอย่างนี้แต่ถ้าเราชอบกินปูไข่เพศของมันก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะแบนๆค่ะ
แบนๆ ราบๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นปูไข่ลากทรายอ่ะ ก็คือว่าเราจะไม่จับเราจะเอามาปล่อยที่กระชังปูที่นี่
อ่าฮะ
เพื่อที่จะให้มันแพร่คือปล่อยลูกตัวหนึ่งสามารถแพร่ได้เป็น
แพร่ขยายพันธุ์
4-5 หมื่นตัวเลยเพราะฉะนั้นเขาจะเอามาปล่อยในกระชังปล่อยก็คือใช้แปรงสีฟันเขี่ยออกมา
อื ม อ่าฮะ
ขณะที่มันยังเป็นอยู่แล้วก็4วันมันก็ออกหากินเองได้
อ๋อ
เห็นไหมหนึ่งตัวสามารถเราจะไม่จับไข่ลากทรายเลยนะคะ
อืม
นอกจากว่าไข่ปูอย่างนี้เขา ไม่ออกลูกได้ถึงก็ปูมี2เพศแล้วก็มันมีเพศกระเทยด้วยเพศที่3ที่จริงมันมี3เพศเพศกระเทยเนี่ยวันนี้ไม่ได้จับมาเพศกระเทยเนี่ยอร่อยมากมาไข่ของมันอ่ะเหมือนไข่ปูนเลยแต่ว่ามันอร่อยมากเนื้อมันจะแน่นกว่าแต่ตัวเล็ก
อ๋อ อ่าฮะ ค่ะ อืม อื
วิธีการกินปูที่ถูกวิธีก็คือให้เราที่ชาวประมงพี่จอยจะเอาหนังยางนึ่งไอ้มัดเนี่ยเพราะว่าเวลาเรานึ่งปูเนี่ยเราต้องนึ่งตอนเป็นๆมันเนื้อมันจะหวานและสด
ม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็เอาหนังยางรัดเพื่อไม่ให้นิ้วกับก้ามมันหลุดนิ้วกับก้ามเนี่ยมีเนื้อทุกข้อเลยเราจะไม่ให้หลุดเลยเราจะได้กินทุกส่วน
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
วิธีการแกะปูก็คือให้เราอ่ะหั่นปูหั่นก้ามปูอ่ะ
ค่ะ
หักเข้าหักขึ้นบนอย่างนี้
อ่าฮะ
ก้ามไว้แกะเป็นอันดับสุดท้ายหักขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็จับปูหันตัวห้าหาตัวเราใช้นิ้วโป้งเรากดนิ้วโป้งเขา
ค่ะ เข้าหาตัว อ่าฮะ
ใช้นิ้วชี้เราเปิดตรงแหลมๆเนี่ย
ค่ะอ๋อ
เปิดง่ายๆแต่ถ้ามันเป็นมันปูหรือว่าไข่ปูให้เรากดตรงนี้ทีเดียว
ค่ะ อือฮึ
แล้วมันก็จะออกมาเลยเดี๋ยวพี่เจจะแกะไข่ให้ดูว่าเราบางคนไม่เป็นไงก็
ค่ะเสียดายอืม
ทิ้งไข่หมดนะแต่อันนี้ไข่ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ช่วงนี้ ถ้าไข่แก่จะแน่นมาก
อืมน่ากิน
นี่ไงมันก็แน่นอยู่นะชมพู่
มากๆโอ้อันนี้แน่นอยู่
เขาเรียกนี่ถ้าเราเลือกชอบกินปูไข่เราเลือกเพศอย่างนี้เลยแบนๆนูนๆวิธีการกินไข่ปูก็คือแค่เรากดตรงเนี้ย
ค่ะ อ๋อคือเพศเมีย ค่ะ
ทีเดียวเราก็ใช้เล็บที่ว่าเราแกะไอ้ก้ามของมันเนี่ยล้วงออกมา
ค่ะ อ๋อเออ
ทั้งยวงเลย เราก็จะได้กินปูไข่ทั้งยวงเลยหนูหยิบจานของหนูมาเดี๋ยวพี่เจอจะแกะให้เรียงตัวเลยว่าเราอ่ะสามารถหนึ่งตัวเราสามารถแกะเนื้อปูได้เยอะมาก
ปูไข่ทั้งยวงแบบนี่อันนี้จานหนู อืม อืม
ค่ะ ต่อไป
ค่ะต่อไปคือส่วนของ
วิธีแกะกันเชียงนะคะแล้วก็ เอาเพศของมันออกปาดกันเชียงให้สะอาดเลยปาดกันเชียงเนื้อนมของมันกินไม่ได้เลยนะคะนมของมันเนี่ยเป็นนมที่ปล่อยไข่แล้วเป็นฟองน้ำแล้วเราก็หักปูมาจูบกันอย่างนี้อย่าหักออกนะถ้าหักออกเนื้อกันเชียงหลุดทันที
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ อ๋อหักเข้าโอเค
หักมาเนี่ยทีเดียวมาจูบกันหักเข้าแล้วก็เนื้อกันเชียงเนี่ยจะใหญ่ที่สุดในบรรดาเนื้อปูทั้งหมด
เออ ค่ะ
เราแค่เจ็กให้เป็นรูปตัววีนะคะ
อ่าฮะ
ครึ่งตัวด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
นิ้วโป้งของมันแล้วเราก็ค่อยๆแบะออกที่เราจิกอะ
อ่าฮะ
รอบนิ้วโป้งมันจะมีให้รอยมีรอยให้เราล้อเปลือก
อ่า อ่าฮะ
กลายเป็นกรรเชียงตัดถอดรูปจากปูโลละ400กลายเป็น1,200 ทันทีเขาเรียกกรรเชียงถอดรูป
1,000
ในแบบจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆแล้วก็ลองชิมดูนะคะว่าน้ำจิ้มของเราแซ่บมาก
นี่ โอเคค่ะ นี่นะคะได้มาแล้วกรรเชียงปู
ถ้าเราแกะเป็นเนี่ยเป็น เผ็ดไหมเผ็ด
อร่อยมาก
Later.
ตอนนี้เราอยู่ตรงเกาะยอนะคะ ด้านบนธนาคารปูที่เราทานข้าวกลางวันเมื่อกี้นะคะเพื่อนสวยมากๆเลยนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวนะคะ ตรงนี้เป็นธนาคารปูนะคะ นี่เป็นจุดชมวิว ต่างๆ วันนี้เรามาวันจันทร์คนน้อยมาก นี่ ไพรเวทสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวรอดูรูปสวยๆนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ภูผาหน้าเลนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวยมากๆเลย ใครที่มาชุมพรต้องแวะมาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวของร้านนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญคือติดทะเลแบบนี้เลย วิวสวยมากๆ ใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมานะคะ ข้างในร้านก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพา ไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อนุสรณ์ของกรมหลวงชุมพรนะคะ เป็นจุดที่พระองค์ท่านทรงสวรรคตเนาะที่นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงตอนเย็นแล้ว แล้วก็มาไหว้ขอพรท่านนะคะ ใครมาเที่ยวชุมพรก็แนะนำให้แวะมานะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆที่พักเราด้วยนะ เราก็เลยมาถึงค่ำนิดนึงนะคะ ขอพรให้ท่านช่วยดูแลปกปักรักษาครอบครัวแล้วก็ตัวเรานะคะ ให้มีความสุขความเจริญค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกราบท่านก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยค่ะ นี่หยิบมา1ใบนะคะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะคะ สาธุสาธุสาธุ
5 minutes later.
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตำหนักนะคะ เสด็จเตี่ยนะคะ เรากำลังจะมาไหว้ขอพรแล้วก็มาอธิษฐานกันนะคะที่ ชุมพรนะคะ ใครมาเที่ยวชุมพรก็ต้องแวะมานะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นที่ที่ท่านเคยมาประดิษฐานนะคะ เคยมาอยู่นะคะ เคยมาแบบ ใช้ชีวิตนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวขอไปจุดประทัดก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านลุยนะคะ เป็นร้านอาหารขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะ อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักเลยนะคะ Novotel เราก็เลยมาทานอาหารเย็นกันจ้า
Okay.
แต่ว่า ตอนนี้คือมืดแล้ว ข้างหลังมืดมากๆเลย วันนี้เราก็จะทานแบบ นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราอิ่มมากมาแล้วนะคะ เราก็จะทานเป็นนี่เลย เป็นหมึกไข่ผัดหวานนะคะ แล้วก็มีต้มยำน้ำข้น แล้วก็มาใต้ต้องกินนี่ค่ะใบเหลียงผัดไข่ค่ะ น่าทานมากๆเลย เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วนะเพื่อนๆ อร่อยทุกอย่างเลยจ้า ใครมาเที่ยวชุมพรก็แวะมาได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะเขาก็มีขายของฝากด้วยนะคะ เราก็เลยแวะซื้อนี่เป็นกาแฟแท้เขาทะลุชุมพรนะคะ กาแฟ
Okay.
เดี๋ยวจะเอาไปฝากคนที่บ้านกันนะคะ แล้วก็จะมี กุ้งเคยนะคะอันนี้พี่เขาแนะนำว่าเอาไป
Okay.
กินกับไข่เจียวอร่อยมาก เดี๋ยวจะไปลองทานกันดูนะคะ แล้วก็อย่างนึงค่ะของฝาก เม็ดมะม่วงจ้า มีเม็ดมะม่วงแบบสุกใหม่ๆเลยนะคะ น่ากิน เดี๋ยวขอตัวมากินข้าวก่อนนะคะ
A few minutes later.
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ ที่เรามาเช็คอินที่คืนนี้เรานอนที่โรงแรม Novotel ชุมพรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในห้องพักกันนะคะ สวยงามมากๆ นี่ ว้าว นี่เป็นอ่างนะคะ อ่างอาบน้ำใหญ่มากอุ้ยชอบชอบชอบ โอเคค่ะ ใครมาเที่ยวชุมพรถ้าไม่รู้จะพักที่ไหนนะคะ Novotel ชุมพรก็เป็นอีกที่พักหนึ่งที่ชมพู่แนะนำนะคะ ใครอยากมาพักก็มานะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ วันนี้เหนื่อยมากเลย
The next morning.
ค่ะเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปที่ชมพู่พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดชุมพรในวันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างชอบไหมเอ่ย ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชมพู่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าว่าชมพู่จะพาไปชมช็อปชิลที่ไหนอีก อย่าลืมตามมานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะ